มีการบันทึกเทปถวายพระพรนะครับ
ใช่แล้ววันนี้วันแรก
วันแรกนะครับถวายพระพร
อืม
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะ
ค่ะ
มีทั้งหมดกี่คณะ
โอ้มันร้อยว่าคณะประมาณ 102 คณะ4 วันค่ะ
4 วันนะครับเริ่มวันนี้วันแรกนะครับแต่ว่าที่ภาพที่เราเห็นอยู่นี่นะครับเป็นการจัด เรียกว่าสถานที่ในการบันทึกเทปเนี่ยโดยวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีครับได้มารวมในการตกแต่งเวทีในโอกาสบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ
อืม
12 สิงหาคม 2567 ครับ
ค่ะ
โดยเมื่อช่วงบ่ายก็แรแต่ว่านะครับที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายพงศักดิ์หนุ่ยเจริญผู้อำนวยการวิทยาลัยการขออภัยครับผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีนะครับนะมอบหมายให้นายกาสมายาวุฒิและก็นางสาวปิยพรกันเกตครูแผนกวิชาค้ากรรมนะครับค้ากรรมศาสตร์นำนักศึกษาแผนกรวมตกแต่งเวทีในโอกาสบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 โดยจะมีการบันทึกเทปถวายพระพรนะครับวันนี้วันแรกนะ
ค่ะ
25 26แล้วก็เว้นเสาร์อาทิตย์แล้วเว้นวันหยุดราชการบันทึกอีที 30 31นะครับจำนวนทั้งหมด102คณะครับ
อืม
เมื่อบันทึกเทปทุกคณะแล้วนะจะนำออกอากาศเผยแพร่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะครับนะสุราษฎร์ธานีตามลำดับต่อไปครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมบันทึกเทปถวายพระพรครั้งนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ถูกภาคส่วนให้ความสำคัญในการมีส่วนรวมเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยนานับประการค่ะ NBT สุราษฎร์ธานีจึงขอเชิญชวนหน่วยงานค่ะภาครัฐเอกชนประชาชนจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระฉายาลักษณ์พร้อมด้วยเครื่องราชสักการะตกแต่งสถานที่ประดับพระฉายาลักษณ์ประดับธงชาติคู่กับธงตราสัญลักษณ์พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติ 92 พรรษา 12 สิงหาคม 2567 พร้อมกับประดับผ้าระบายสีฟ้ารวมกับผ้าระบายสีขาวนะคะตามอาคารสถานที่หน่วยงานบ้านเรือนกันได้เลยนะ
นะครับนะก็เรียนเชิญนะครับต้อนรับทุกคณะด้วยนะครับขอบคุณอย่างท่านผอ.พงศักดิ์หนุ่ยเจริญนะครับนะผอ.อาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับ
อืม นั่นแหละค่ะนั่นแหละมาจัดตกแต่งเวทีให้เราถูกรอบและงดงามสมพระเกียรติรอบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ
นะครับ